เอ๊ะแล้วตอนที่มันอยู่ในช่วงพร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะครูเราต้องมีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ให้น้ำแต่งทาง
ครับ แต่งแต่งใบแต่งทาง
แต่งหนอใช่ครับ เพื่อไม่ให้ไปสีลูก
สีผิว
สีเครือใช่ครับ
อ๋อครับผม
อ๋อถ้าเกิดสีมันจะไม่สวยเหรอคะ
เดี๋ยว
มันก็จะ
ไม่ใช่เป็นจะด่าง
ผิวผิวมันจะ
ผิวมัน
ดำ
เสีย
เสีย
อืม
ทีนี้เราหยุดให้ปุ๋ยเมื่อไหร่
ตอนช่วงตัดปี
พอเราเริ่มตัดปลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วงแต่ปีนี้อายุประมาณกี่เดือนนะคะ
อ๋อ
อยู่ประมาณหกเดือนแล้วหกเดือนครับ
เดือนเจ็ดเดือนหกเดือนกว่า
น้ำที่เรานำมาให้ต้นกล้วยเนี่ยค่ะเป็นแหล่งน้ำมาจากไหนอะคะ
น้ำบาดาลครับ
จากแม่หนึ่งแม่น้ำได้ใช้ป่ะครับ
ใช้ครับ ถ้าน้ำบาดาลไม่ออกหรือว่าขัดข้องเท่าไหร่ก็น้ำแม่น้ำ
อ๋อ พี่บรรพตมันมีปัญหาเรื่องระบบ
มันอยู่ไกลครับ
เกี่ยวกับ จี เอ พี หรือเปล่าถ้าเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติมา
คือแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยที่นี่นะครับได้รับการพิสูจน์แล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชของเราใช้ได้
อ๋อใช้ได้ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าของของของลุงปรีชาเนี่ยน้ำบาดาลมาอยู่ในพื้นที่
อืม
อยู่
สะดวกกว่า
ใช่
ค่ะ
อ๋อระบบวางไว้แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ลุงคะแล้วอย่างนี้กล้วยเครือไหนที่เราตัดได้บ้างคะเครือนี้ได้หรือยังคะ
ยังไม่ได้ครับ
ทำไมถึงไม่ได้อะคะหรือว่ามันก็ดูน่าจะได้
เพราะลูกยังเป็นเหลี่ยม
อ๋อเนี่ยนะ
ยังไม่โตเต็มที่ครับ
เหลี่ยมๆนะ
อืม
อีกสักประมาณกี่วัน
เจ็ดวัน
แล้วอันไหนที่มันตัดได้แล้วมันมีไหมครับ
อย่างเครือนี้ตัดได้ครับ
เอออันนี้ได้อ๋อ
อืม แล้วอันนี้
อ๋อดูจุกตูด
ลุงตัดเองเลยไหมคะ
เจ้าหากรเข้ามาตัด
มีผลไหมจุก
อันนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่มือโปรใช่ไหม
นี่ตัวนี้
เอ้ยเชี่ยเอื้อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋
เอื้อโอ้
เนี่ยฮะคือ
อ
อืม
เราจะไม่ให้ช้ำไม่กระทบ
ค่ะ โอ้
โอ้
ค่ะค่ะ
ต้องทำดีๆนะครับ
โอ้คล่องมาก
ไม่งั้นจะช้ำ